ปกติก็สิลงบ้านเราตรงนี้เนาะค่ะเนาะ จัดให้นางอยากไป เพราะว่าสิกลับบ้านแล้ว ถ้าจะไปถ่ายรูป ตรงบ้านทอกก้าก็ได้นะ แต่ต้องรออีกชั่วโมงหนึ่งทีนี้ <laughs> มันรอไม่ไหวนะ คันอยากไปถ่ายทะเลสาบตรงบ้านลูกชายพ่อใหญ่ก็ถ่ายได้อยู่พี่น้อง โอ้ นั่งนี่เหมือนจะตก ปกติก็จะลงนี่ล่ะค่ะ ป๊าป๊าก็จะลุ้นว่ารถมาทำไมไม่เห็นลูกกับเมียได้บัดนี้ ปกติเราสิลงนี่ป้ายนี่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นอยากนั่งรถอ้อม เราก็สิกลับมาลงป้ายฝั่งทางนั้นจั่งย่างกลับบ้านเนาะ นางอยากเบิ่งบรรยากาศ มันถ่ายทางข้างจั่งซี้บ่ได้ปานใด มันบ่ค่อยชัดพี่น้อง มัน มันบ่ชัดญ้อนหยัง ญ้อนว่ามันเป็นหิมะเห็นบ่ มันมัว ปกติเราลงเราก็สิย่างเข้าบ้าน อืม บ้านแม่น้อย ก็สิไปนี่ ผ่านสนามกอล์ฟ อันนี้ก็สิเป็นโบสถ์หลุมฝังศพค่ะ เห็นบ่ ตึกเหลืองเหลืองน้อยน้อยก็หม้องซักผ้า ให้พี่น้องเบิ่ง นี่หลุมฝังศพ ทางข้างก็สิเป็น บ้าน บ้านเขาเจ้าอยู่ค่ะ ลงไปก็จะเป็นทะเลสาบ จ้ะ ทะเลสาบแนมลงไป
Ja, hallå, ja. Hallå? Ja, du, jag blir lite försenad. Jag, jag åker ut till Säljan och vänta också där uppe.
มื้อนี้แดดออกอะ ยามแลงแดดออกท็อปเอ้ย
Ja.
ยามวันว่าซั้นมืดครึมลืม
Ja, det går då. Hej då.
อืม สนามกอล์ฟ ย้อนแสงพี่น้อง ต้องถ่ายตอนขากลับพู้นน่ะ ย้อนแสง อืม แต่แม่น้อยก็แนมบ่เห็นหุ่ง โอ้ สนามกอล์ฟ อืม หม้องหนองน้ำ หม้องทะเลสาบ แม่น้อยไปถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่ง แสงกำลังงามตอนนี้ ยอมหนาวไหมล่ะ <laughs> ตอบแบบมั่นใจ เบ๊ปากหงิกๆ พักผ่อนได้แล้ว เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วมันจะป่วย อากาศมันแฮ่งรวนอยู่ ไปป่วยฮอดเมืองไทยแล้วไปแพ้อากาศยังบ่ว่าเดะ ป่วยก่อนขึ้นเครื่องนี่ติ รถสิจอดรอจังหวะเพื่อจะย้อนกลับนะคะ ไป กลับแล้ว บีบีก็มาสามเดือน ไวคักเนาะพี่น้องเวลา ปุบปับ มารอบนี้มานาน ได้หลายสิ่งหลายอย่าง สำหรับความรู้สึกทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก ว้าย ขี้ตะเว็นขึ้นเทิงเทิงทางพู้น ส่องบ่ทันพี่น้อง ขนาดกระจกบ่แจ้งเดะ กระจกมัน อั่น มีฝุ่น คนก็หลาย ขยายบ้านแม่นบ่ แต่ก่อนบ่มีเดะ นี่มีแล้วเห็นบ่ แต่ก่อนมันเป็นที่ว่าง บ่ว่าอยู่ไสอยู่ประเทศใดพี่น้องมันคือกันเบิด มันเป็นแบบว่าคนเกิดใหม่ใหญ่นำก้นนี่ก็คนอพยพมาแหน่หยังแหน่ สถานที่อยู่มันก็บ่เพียงพอเนาะ แม่น้อยอยู่นี่เกือบยี่สิบปี ก็เพิ่งเห็นความเปลี่ยนแปลงในปีนี้แหละ หลายเติบเส้นนี้เนาะ แต่ก่อนก็เป็นปกติเป็นธรรมชาติ แต่ก่อนรถก็บ่หลาย เดี๋ยวนี้รถก็หลาย แต่ก่อนนี่โอ๊ย แฮ่งเงียบกว่านี้ ทางปั่นจักรยานมาแต่ อั่น อะพาร์ตเมนต์แม่น้อยมาโผล่นี่ ออกมาบ้าน อั่น พ่อ พ่อใหญ่ มาปลูกผักสมัยแต่กี้ มาป่านี่ล่ะ ฝ่าสนามกอล์ฟมา จักรยานคนละคันกับพ่อใหญ่ กระเป๋าเบี้ยคนละกระเป๋า ใส่ท้ายจักรยานมา เว้าเก่าคือเก่าเนาะ เว้าใหม่ก็คือใหม่ ความสุข เวลาเปลี่ยนไปความสุขก็ยังอยู่ มันก็เป็นตำนาน เป็นอดีตไปเนาะ จากหม้องนี้น้อยน้อยกลายเป็นโรงแรมบักใหญ่เลยค่ะ โรงแรมใหญ่คนพักหลายค่ะตรงนี้ แต่ก่อนน้อยน้อย สมัยแม่น้อยเฮ็ด YouTube ใหม่ใหม่ก็ยังเป็นบ้านหลังน้อยน้อยหลังเดียวนะคะ ตอนนี้เป็นโรงแรมอย่างดีเลย
Ja, hallå? Ja, hej, hej.
สนามกอล์ฟ <chuckles>
Ja, ja.
บาดนี้ลูกบ่อยู่แม่ก็บ่ค่อยได้เลาะเดะ เพราะว่าแม่ก็บ่อยาก ออกเดะบาดนี้
Ja, ja. Ja.
อยู่ในถ้ำเดะบาดนี้
Hej då.
กำลังจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านแม่ไหย่น้อยบัดนี้ หม้องนี้มันสิเป็นเนินสูงขึ้นไป ขึ้นเนินไปก็สิไปทะลุกับปั๊มน้ำมันนี่ค่ะ วิดเนินไปก็สิเป็นปั๊มน้ำมันเนาะ หม้องแม่น้อยมาซื้อของ ลอง พี่เราลองกดตรงนี้ดูไหม ไม่ใช่ป้ายนี้นะ ผ่านป้ายนี้ไปแล้วก็กดดูซิมันจะลงป้ายไหน แม่น้อยก็บ่เคยลง อาผ่านละป้ายหนึ่ง เอานึกว่าสิบ่ขึ้น <chuckles> เดี๋ยวออกจากป้ายนี้แล้วลองกดเบิ่งมันลงหม้องใดก็หม้องหั้น แม่น้อยบ่เคยนั่งรถเมล์แล้วกดก่อนป้ายที่ตรงหน้าปั๊มน้ำมันนะ เดี๋ยวจะลองดูนะพี่น้องนะ บีบีกดแล้ว เบิ่งมันสิจอดหม้องใด น่าจะจอดหน้าโบสถ์บ่ เพราะว่านี่หลุมฝังศพ สิจอดอยู่หน้าหลุมฝังศพบ่ ลุ้น เผลอๆไปจอดให้เราที่เดิมแหละกูว่านะ ไม่เห็นป้าย โอ้จอดนี่แล้วฟรีลงหน้าหลุมฝังศพ ป๊าดหิมะหน้าบ้าน พระจันทร์หรือพระอาทิตย์ นี่ เดินขึ้นทางนี้หน่อยนึง เปลี่ยนบรรยากาศ แสงอันอาทิตย์กำลังเรืองรอง ห้าโมง มาข้ามทางสิเรา เขาเจ้าเอาผ้ามาห่อกกไม้ไว้เห็นบ่น่ะกระสอบ เขาย้านมันตาย บ้านนี่นี่คนตายก็ธรรมดาคือคนนอนหลับเนาะคันไปวัดไทยนี่อุ๊ยจักแม่นอิหยังเหลืองเหลืองเหลื่อมเหลื่อมข้อยละย้านพี่น้อง คันว่าหลุมฝังศพจั่งซี้มันมันแนมไปแล้วมันแบบว่าสบายตามันโล่งจั่งซี้แหม นี่ ทางลงไปหนองน้ำทางนี้ก็เป็นทะเลสาบนะ พรุ่งนี้ลงมาไหมล่ะ ส่ายหัวงักๆ <laughs> น่ะย่างไปสุดนี่ก็ทะเลสาบ แต่อย่ามาเลยเดี๋ยวมันป่วย นอนเอาแรงเต็มที่ก่อนขึ้นเครื่องดีกว่า ว่าขึ้นเครื่องก็มันสิบ่นอนคือเก่าแล้วในเครื่องน่ะ หนาวหนาวเราไปเจออากาศเมืองไทยมันก็สิ รวน พักผ่อนให้เต็มที่ถ้าร่างกายพักผ่อนบ่เต็มที่มันยาก สามเดือนก็ ไวไวเนาะ มายังไม่ได้เห็นน้องชายป๊าป๊าจนจะกลับแล้วก็ยังไม่ได้เห็นน้องชายป๊าป๊าอยู่ดี <laughs> ยังไม่ได้เจอกันเลยได้นี่ กับน้องพ่อใหญ่กับน้องไผ่ ว่าแม่นแต่ลูกแม่ก็บ่ได้พ้อ สามเดือนนี่บ่ได้เจอกันคุยกันแต่ทางโทรศัพท์ พ่อใหญ่ดอกคุยบ่แม่นแม่ใหญ่น้อยคุย เนี่ยย่างมานี่ก็เป็นหม้องเก็บ หม้องซักผ้า คันลงอีกป้ายหนึ่งก็ หน้าปั๊มน้ำมันหม้องเราขึ้น เราขึ้นเราท่าขึ้นรถเมล์ประจำหั้นล่ะค่ะ ที่จริง หม้องเก็บหินที่ว่าไว้โรยถนน หน้าหิมะนี่ นี่ค่ะโรงนี่ โรงนี่แต่ก่อนมันสิอยู่ฝั่งนี้นะคะ แต่ก่อนสิอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้สิเป็นกกไม้เป็นป่ากกไม้เนาะ ถ้าผู้ใดจำหม้องนี้ได้ บัดนี้เขาก็ย้ายมาฝั่งนี้ตัดต้นไม้ทิ่ม ฝั่งนี้เขาก็ปรับพื้นดิน ให้เป็นที่จอดรถสำหรับรถไฟฟ้าค่ะ รถที่พวกใช้อันเชื้อเพลิงแบบไฟฟ้าแล้วก็ใช้น้ำมันนำใช้ไฟฟ้านำนะมาไว้ให้จอดสำหรับเสียบ ประเทศเขาก็พัฒนาแล้วก็ ให้ความร่วมมือ มีทุกจุดค่ะ ปั๊มน้ำมันก็มีหม้องให้จอดเติม สนามกีฬาก็มีหม้องให้จอดเติมนะคะสำหรับไฟฟ้า มันก็สิได้ เขาเอิ้นหยังอะมลภาวะ ก็สิบ่เป็นพิษเนาะนี่ห้องซักผ้าที่ซักประจำ เดี๋ยวนี้เซามาห้องนี้แล้วค่ะหลังจากไปซักห้องสอง แล้วห้องสองมัน work ก็เลยไปแต่ห้องสองเลยบาดนี้ เฮ้ย เอาแล้วค่ะ บีบีก็อำลาบรรยากาศ กันในช่วงนี้ เมื่อแม่พร้อม มีโอกาสรอบหน้าฟ้าใหม่ ก็สิได้มาเยี่ยมแม่เยี่ยมพ่อ อีกเนาะ เพราะว่า คันสิไปเมืองไทยแม่น้อยอาจสิบ่ได้ไปโดนคือเก่าเพราะว่าพ่อใหญ่ก็นับมื้อเฒ่าลง บ่มีคนดูแลเลาห่าเลาล้มเลาหยัง บ๊ายบายหน่อย ห่าเลาล้มเลาหยังอีก เผลอเผลอก็ คิดฮอดลูกคันลูกบ่ได้เฮ็ดงานก็จั่งให้ลูกมาหาเนาะ ส่วนปังปอนก็ดูแล ในรูปแบบผ่าน การสื่อสารทางในอินเทอร์เน็ตส่งของให้เนาะค่ะพี่น้อง ทุกคนมีปัญหาอยู่ที่ว่าทุกคนจะเคลียร์ปัญหาอะไรได้มากน้อยแค่ไหน ทุกคนมีครอบครัว ทุกคนมีปัญหากันหมด สู้ๆให้กำลังใจซุผู้ซุคนจ้า รักนะจุ๊บๆ